คำแนะนำผู้ป่วยที่ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเซลล์พิเศษที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเซลล์นี้พบได้ในหัวใจเท่านั้น เซลล์เหล่านี้จะสร้างกระแสไฟฟ้าเป็นจังหวะ 60-100 ครั้งต่อนาที ซึ่งเป็นอัตราการเต้นปกติของหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ คือการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะตามธรรมชาติ โดยอาจเต้นเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป ถ้าหัวใจเต้นน้อยกว่า 60 ครั้งต่อนาทีเรียกว่าหัวใจเต้นช้า และถ้าหัวใจเต้นเร็วกว่า 100 ครั้งต่อนาทีเรียกว่าหัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าในหัวใจ หรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในห้องหัวใจทำให้การสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีสาเหตุจากการดื่มชากาแฟ ยาบางชนิด โรคหลอดเลือดหัวใจ และการดื่มสุราเป็นต้น ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะจะทำให้เกิดอาการ หายใจลำบาก ใจสั่น หมดสติหรือเสียชีวิตได้ การรักษาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ จะรักษาโดยการใช้ยาควบคุมการเต้นของหัวใจ หรือการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ การใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ เป็นการฝังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในผนังหน้าอกใต้ผิวหนังของผู้ป่วยเพื่อกระตุ้นจังหวะการเต้นของหัวใจ โดยส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังหัวใจห้องที่ทำงานผิดปกติ สัญญาณไฟฟ้าจะช่วยให้หัวใจเต้นเร็ว พอที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย และอวัยวะส่วนอื่นๆ ได้มากเพียงพอ ความเสี่ยงและภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น มีเลือดออกหรือมีก้อนเลือดที่เกิดจากการมีเลือดออกและข้างอยู่ใต้ผิวหนัง หรือติดเชื้อบริเวณที่ใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ หลอดเลือดได้รับความเสียหาย สายสื่อสัญญาณไฟฟ้าหลุดเลื่อนจากตำแหน่งเดิม เนื้อปอดหรือหัวใจเกิดรูรั่ว การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ งดอาหารและเครื่องดื่ม 6-8 ชั่วโมงก่อนเข้ารับการรักษา ถอดเครื่องประดับ ถอดฟันปลอม เซ็นใบยินยอม ทำความสะอาดร่างกายเน้นบริเวณที่ทำการปฏิบัติตัวหลังใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ ไม่ให้ยกแขนด้านที่ใส่เครื่องนาน 7-10 วัน รับประทานยาฆ่าเชื้อให้ครบตามแพทย์สั่ง ปิดแผลด้วยแผ่นกันน้ำหลีกเลี่ยงการถู กดหรือเกาบริเวณแผล มาพบแพทย์ตามนัด ห้ามยกของหนักเกิน 10 กิโลกรัม และควรจับชีพจรของตนเองทุกเช้า เพื่อบันทึกอัตราการเต้นของหัวใจ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงคลื่นไฟฟ้า หรือสนามแม่เหล็กแรงสูงเช่นเสาไฟฟ้าแรงสูง หากต้องผ่าตัดหรือรักษาด้วยการฉายแสง หรือตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ MRI ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบว่าใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ ควรพกบัตรประจำตัวผู้ได้รับการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเสมอ